สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้ผมก็จะพูดถึงบทวิเคราะห์ของทางฟุตบอลลอนดอนนะครับสื่อชื่อดังแดนอังกฤษจากคุณคีธเฟสลี่นะครับผมอ๋อเปิดเผยหกนักเตะนะครับผมที่ทางอาร์เซนอลนั้นอาจจะต้องเสียฟรีในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์หน้านะครับผม นักเตะแต่ละคนนั้นก็ไม่ยินยอมต่อสัญญาออกไป กลายเป็นว่าเหมือนเป็นการแก้เผ็ดทีมงานอาร์เซนอลนะครับว่ากูไม่ขออยู่ต่อก็ได้ขอย้ายฟรีทำให้อาร์เซนอลนะผมจะไม่ได้เงินสักบาทเดียวจากการขายนักเตะอย่างพวกเขาครับ ฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยบทวิเคราะห์จากทางฟุตบอลลอนดอนนะครับผมที่ออกมาเปิดเผยบรรดารายชื่อหกนักเตะครับที่สื่อก็มีการเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะโดนแกงครับผมไม่ได้เงินสักบาทเดียวจากการขายนักเตะเหล่านี้นะครับผมมีมากถึงหกรายครับเริ่มต้นที่คนแรกก็คือกองหน้าของเราอย่างทางอเล็กซองลากาแซตครับเขาก็มีการเปิดเผยว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเอดูพยายามที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมไป พยายามที่จะขายลากาแซตออกจากทีมแต่ก็เหมือนว่าไม่มีทีมไหนสนใจนักเตะรายนี้นะฮะอเล็กซองลากาแซตเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางอาร์เซนอลนั้นจ่ายค่าเหนื่อยสูงมากๆครับผมเป็นอันดับต้นๆของสโมสร ทีนี้นะครับ ก็ มีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าเนี่ย ถ้าไม่สามารถปล่อยอเล็กซองลากาแซตออกจากทีมไปได้เนี่ยซัมเมอร์ที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็พร้อมจะเจรจาต่อสัญญานักเตะแต่นักเตะก็ไม่ต่อใช่ไหมครับกลายเป็นว่านักเตะนั้นขอย้ายฟรีซัมเมอร์หน้าดีกว่านะครับซึ่งก็มีสโมสรอย่างทางแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ทางโรม่าเนี่ยให้ความสนใจที่ดึงหัวหอกรายนี้ไปร่วมทีมแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีการยื่นข้อเสนอแบบเป็นรูปธรรมเข้ามาทำให้ตัวอเล็กซองลากาแซตนั้นจะต้องอยู่กับทีมอาร์เซนอลต่อไปในฤดูกาลนี้ครับไปกันต่อครับผมรายที่สองก็คือทางคาร์ลอมแชมเบอร์ครับ เขามีการเปิดเผยว่าคาร์ลอมแชมเบอร์เนี่ยหลังจากที่มีการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าของเขานะผมฉีกขาดใช่ไหมฮะแล้วฟื้นตัวกลับมาจากอาการบาดเจ็บเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในปลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยเป็นเกมที่เจอทางเบอร์ลี่แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งทางอาร์เซนอลก็มองว่านักเตะของทางคาร์ลอมแชมเบอร์เนี่ยสามารถเป็นอะไรให้กับทีมได้อาจจะไม่ใช่นักเตะ อันดับเบอร์ต้นๆรายแรกนะครับผมที่ทางอาร์เตต้าจะส่งลงสนามหากนักเตะในตำแหน่งแนวรับสมบูรณ์เกือบทุกคนนะครับอันดับในการส่งคาร์ลอมแชมเบอร์ลงสู่สนามเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกท้ายๆของทีมนะฮะซึ่งอาร์เตต้าก็มองว่าอาจจะพิจารณาต่อสัญญานักเตะรายนี้ต่อไปในอนาคตนะครับผมหากคาร์ลอมแชมเบอร์นั้นยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ได้ยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ก็คือว่ายอมเป็นตัวเลือกเบอร์ท้ายให้กับทีมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางอาร์เซนอลนั้นก็ยังนิ่งอยู่นะฮะยังไม่มีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจ้าตัวนะครับผมทำให้สื่อก็มีการคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะขอประเมินผลงานของนักเตะรายนี้ในฤดูกาลนี้ซะก่อนถ้าทำผลงานได้ดีทดแทนตำแหน่งผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บได้อาจจะมีการต่อสัญญาออกไป หรือไม่อย่างนั้นครับผมก็รอย้ายฟรีซัมเมอร์หน้าครับ สุดยอดจริงครับทีมงานเจรจา อันดับสามครับคนคนนี้อาจจะตรงใจแฟนบอลหลายคนนะครับผมนั่นก็คือทางโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับเขาบอกว่าอาร์เตต้านะครับผมชื่นชอบนักเตะรายนี้มากๆนะครับมีความพยายามที่จะต่อสัญญานักเตะรายนี้ออกไปเช่นกันซึ่งประเด็นก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทางวัตฟอร์ดเนี่ยอยากจะได้ตัวเอลเนนี่ไปร่วมทีมหรือแม้กระทั่งทางสโมสรเบซิตัสจากลีกตุรกีเนี่ยก็อยากดึงนักเตะอย่างทางเอลเนนี่ไปร่วมทีมเช่นกันซึ่งตลาดตุรกีก็ยังไม่ปิดตัวลงนะครับผมตลาดซื้อขายนักเตะของทางฝั่งตุรกีนั้นปิดวันที่เจ็ดกันยายนนี้หรือวันนี้นี่เองนะฮะแต่แล้วก็ตามครับดีลดังกล่าวนั้นก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าทางเอเนนี่เนี่ยเรียกค่าเหนื่อยสูงเกินไปไม่ยอมลดค่าเหนื่อยนะครับทำให้สโมสรอย่างทางเบซิตัสนั้นหันไปคว้าตัวมิลานิปานิชจากบาร์เซโลนามาร่วมทีมแทนด้วยสัญญายืมตัวครับผม ก็ถ้ามองดูจากตำแหน่งของเอเนนี่นะครับผมอาจจะเป็นตัวเลือกเบอร์ท้ายๆนะครับผมหลังจากที่อาร์เซนอลนั้นสามารถดึงอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองกามาเป็น backup ให้กับทางโทมัสปาเตแล้วก็ทางกานิชาก้าที่เพิ่งต่อสัญญาสี่ปีกับทางอาร์เซนอลต่อไปก็ต้องทำให้ทางเอนี่นะครับผมชั่งใจว่าจะอยู่กับทีมต่อไปในฐานะอะไรหรือเปล่า แต่ข้อดีของทางเอนี่นะครับผมเขาเป็นนักเตะที่มีความขยันนะฮะแล้วก็ไม่เคยปีปากบ่นในแผนการทำงานของมิเกลเอต้านะครับผมจะส่งเขาลงเล่นตอนไหนก็ได้เขาพร้อมรับทุกเงื่อนไขไม่ปฏิเสธนะครับผมพอถูกส่งลงสนามเนี่ยเขาก็วิ่งผ่านทั่วสนามนะครับผมแต่ยังก็ตามครับ ทักษะที่ขาดไปของทางเอนี่ก็คือว่าเขาเป็นนักเตะที่ไม่สามารถผ่านบอลขึ้นไปด้านหน้าได้นะครับผมจะเป็นการประคองเกมในพื้นที่ตรงกลางมากกว่ามีหลายลูกมีหลายจังหวะนะครับผมที่แฟนบอลก็มองว่าจังหวะตรงนั้นเนี่ยคุณเห็นเพื่อนด้านหน้าหรือเปล่าทำไมไม่จ่ายบอลไปตรงนั้นแล้วก็ส่งคืนหลังครับไปออกข้างส่งคืนหลังนี่คือสไตล์ของทางเอนี่ซึ่งก็ไม่ค่อยถูกใจแฟนบอลอาร์เซนอลสักเท่าไหร่ครับผมก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจะถูกปล่อยฟรีในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้าครับ ยังไม่พอครับต่อไปครับคนที่สี่ก็คือทางเซดโคลาซินัสครับล่าสุดนะครับผมเขาก็บอกว่านักเตะอย่างทางเซดโคลาซินัสเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าจะถูกปล่อยฟรีในตลาดซัมเมอร์หน้าเช่นกันนักเตะนะครับตอนนี้ก็มีการบาดเจ็บนะครับผมหลังจากรับใช้ทีมชาติบอสเนียครับโดนทางชุดกุนเด้ครับกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสเสียบหนักก็ไม่รู้ว่าทางนักเตะนั้นจะต้องพักยาวนานขนาดไหนนะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทางสโมสรเฟเนร์บาเช่เนี่ยอยากจะดึงตัวเซดโคลาซินัสไปร่วมทีมเช่นกันในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้แต่การเจรจาก็ล่มไม่เป็นท่าครับผมเพราะว่าทางโคลาซินัสนั้นต้องการค่าเหนื่อยสูงนะฮะต้องการค่าเหนื่อยประมาณสามล้านปอนด์ต่อปีอาร์เซนอลก็ต้องการขายนักเตะประมาณสามล้านปอนด์แล้วก็มีการระบุว่าถ้าย้ายไปเฟเนร์บาเช่เนี่ยขอสัญญาระยะยาวสามปีซึ่งทางประธานสโมสรของทางเฟเนร์บาเช่ก็บอกว่าข้อเสนอที่ทางอาร์เซนอลแล้วก็โคลาซินัสยื่นเข้าไปเนี่ย มันมากเกินไปพวกเขารับไม่ไหวรับไม่ได้ดีลดังกล่าวก็เลยไม่เกิดขึ้นทำให้เจ้าตัวเนี่ยจะต้องอยู่กับทางอาร์เซนอลต่อไปในฤดูกาลนี้ กลายเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับผมที่ทางอาร์เซนอลนั้นอาจจะปล่อยฟรีในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้าครับคนนี้ก็คาราคาซังเหลือเกินนะครับก็คือทางเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียครับเขาก็มีการเปิดเผยว่าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนั้นก็มีโอกาสสูงครับผมที่จะโดนปล่อยในตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาแต่เอาเป็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ตั้งแง่ตั้งงอนครับ ทางสโมสรคริสตัลพาเลซเนี่ยยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วประมาณสิบสองล้านปอนด์อาร์เซนอลมองว่าถูกเกินไปนักเตะทางเอ็ดดี้นั้นขอแพงกว่านี้ได้ไหมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งทางคริสตัลพาเลซก็มองว่านักเตะทางเอ็ดดี้เนี่ยเหลือสัญญากับทางอาร์เซนอลไม่ถึงปีค่าตัวที่พอยื่นเข้ามาเนี่ยก็เหมาะสมแล้ว ทำให้ทีมปราสาทแก้วนะครับคริสตัลพาเลซหันไปคว้าตัวออสซาเน่เอดูอาร์จากสโมสรเซลติกมาร่วมงานแทนนะฮะค่าตัวก็ถูกมากๆเพียงแค่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นใช้งานได้ยาวๆนะฮะทีนี้ครับมันก็มีข่าวลือว่าทางเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนั้นอาจจะมีการให้ทีมงานของเขาเนี่ยมีการเจรจาล่วงหน้ากับทีมอื่นๆนะครับผมในเดือนมกราคมตลาดหน้าหนาวนี้มีสโมสรหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกก็อยากได้ตัวเอ็ดดี้ไปร่วมทีมรวมไปถึงหลายสโมสรในลีกเยอรมันเช่นเดียวกันครับสิบสองล้านปอนด์ไม่เอาอาร์เซนอลฮะ เสียฟรีดีกว่านี่แหละครับทีมนักบุญแจกฟรีครับนักเตะอยากได้เล่เข้ามาครับคนสุดท้ายนะครับผมผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีก็คือคาร์เฮนนะครับเขามีการเปิดเผยว่านักเตะเนี่ย ไม่ยอมต่อสัญญาฉบับทางอาร์เซนอลต่อไปเพราะมองว่าโอกาสในการสอดแทรกขึ้นเป็นผู้รักษาประตูมือสามมือสองกับทางอาร์เซนอลนั้นน้อยมากๆครับผมในฤดูกาลนี้เพราะเขาก็มองว่าตัวเขาเองเนี่ยมีศักยภาพมากพอที่จะเบียดขึ้นเป็นผู้รักษาประตูมือสองมือสามในทีมชุดใหญ่ของทางอาร์เซนอลได้แต่กลายเป็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยให้โอกาสเพื่อนดาวรุ่งเขาเขาอีกคนหนึ่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็คือทางโอคอนนูนะครับผมขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือสามแล้วก็มีการดึงอารอน แรมเดลครับขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือสองแล้วก็มีศักยภาพสูงที่สามารถเบียดแย่งมือหนึ่งจากทางเบนเลโนได้ทำให้ทางไฮครับผมมองว่าตอนนี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ตัวเขาจะมองหาโอกาสใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆในการลงสนามกับทีมอื่นครับผมรอย้ายฟรีซัมเมอร์หน้ามากกว่า นี่ก็เป็นหกรายชื่อนักเตะที่สื่ออย่างทางฟุตบอลลอนดอนก็ออกมาสรุปให้แฟนบอลอาร์เซนอลรู้ว่าเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับเสียฟรีแน่นอนในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้าไม่ได้เงินสักแดงเดียวสักปอนด์เดียวครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงประเด็นตรงนี้อยากจะให้อาร์เซนอลนั้นปล่อยใครออกไปบ้างหรืออยากจะให้นักอาร์เซนอลนั้นพยายามเจรจาในการต่อสัญญานักเตะเหล่านั้นเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปคุณคนนั้นอยู่กับทีมต่อไปก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับจบจากข่าวความล้มเหลวในการต่อสัญญาแล้วก็เสียนักเตะไปแบบฟรีๆของทางสโมสรอาร์เซนอลถึงหกคนนะครับเรามาดูบทสัมภาษณ์ของทางวิลเลียนกันบ้างนะครับที่พูดถึงช่วงชีวิตที่เขาตกต่ำเหลือเกินครับผมหลังจากที่ย้ายมาเป็นผู้เล่นของทางอาร์เซนอลเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลแล้วก็รีบเลยฮะรีบย้ายทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมากลับบ้านเกิดของเขาทางวิลเลียนนะครับอ๋อพูดถึงความรู้สึกของเขาว่าช่วงเวลาของผมกับทางอาร์เซนอลนั้นมันโชคร้ายแล้วก็ไม่ดีมากๆผมไม่มีความสุขเลยกับทางสโมสรผมไม่สามารถลงรายละเอียด detail ต่างๆได้นะเบื้องลึกเบื้องหลังแต่ผมก็รู้สึกไม่มีความสุขเลยและผมก็คิดว่าการกลับไปที่บ้านเกิดนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกดีที่สุดสำหรับชีวิตการค้าแข่งของผม นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางวิลเลียนนะครับที่ออกมาพูดถึงความรู้สึกของเขาที่อัดอั้นมานานนะครับว่าทำไมตัวเขาเองเนี่ย โชคร้ายเหลือเกินโชว์ฟอร์มไม่ดีแล้วก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างผมที่ตัวนักเตะนั้นไม่สามารถพูดออกมาได้ครับก็ขอให้ตัวนักเตะนั้นโชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เขาเลือกเดินครับ จบจากบทสัมภาษณ์ของทางวิลเลียนครับผมมาดูข่าวดีของทางนักเตะอาร์เซนอลกันบ้างครับที่บรรดานักเตะที่ติดโควิดบรรดานักเตะที่มีการบาดเจ็บนั้นกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะฮะภาพล่าสุดนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับผมจากเว็บไซต์อาร์เซนอลเกี่ยวกับนักเตะที่มีการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะฮะ ทีนี้ก็เป็นทางกาเบรียลมาเตเรลี่นะครับผมคนแรกนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีทางเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะฮะส่วนภาพที่สองนะครับผมก็เป็นภาพของทางกาเบรียล มากาเยสภาพที่สามครับเบนไวท์แล้วก็อเล็กซองลาเซตนะครับ ภาพที่สี่ครับคนสำคัญของเราก็คือทางโทมัสปาเตครับ คิดถึงเหลือเกินครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ครับผมเกมกับทางนอริชซิตี้นั้นสามนักเตะที่หายเจ็บกลับมาไม่ว่าจะเป็นทางกาเบรียล มากาเยส เบนไวท์แล้วก็โทมัสปาเตเนี่ยน่าจะถูกเลือกส่งเป็นตัวจริงลงสนามในเกมนัดดังกล่าวครับปึกขึ้นแน่นอนครับผมก็มองว่าถ้าอาร์เตต้านะครับได้ทีมที่สมบูรณ์ของตัวเองแล้วเนี่ยได้ทีมที่เขาสบายใจในการจัดตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยผมมองว่าเกมที่ต้องเจอกับทางนอริชซิตี้นั้นอาร์เซนอลน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับแต่ถ้าแพ้อีกหรือทำเพียงได้แค่เสมอเนี่ยเก้าอี้ร้อนแน่นอนครับสำหรับอาร์เตต้า และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ไปด้วยกันครับ